ค่ะวันนี้หนูมาเรียนที่ MST MED นะคะ train สัมภาษณ์ของทันตแพทย์อะค่ะจะเป็นฝึกทำความถนัดพวกเหลาฟันหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มี train สัมภาษณ์ว่าเราแบบพลาดตรงไหนแบบต้องเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศการเรียนก็ดีค่ะมีเพื่อนที่เหมือนแบบเราจะเข้าที่เดียวกันก็เลยแบบคิดอะไรคล้ายๆกันแล้วก็รู้ว่าแต่ละคนแบบเป็นยังไงเขามีความคิดยังไงแล้วเขาทำได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็ใจดีค่ะอย่างคนที่ train สัมภาษณ์เขาก็จะเหมือนดูเข้มๆแต่ว่าที่เขาเข้มก็เพราะว่าเขาแบบจะให้เราเข้าใจสถานการณ์จริงอะค่ะอย่างหนูก็เหมือนเขาบอกว่าดีแล้วแต่ว่าต้องไปฝึกสำเนียงภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้ว่าแบบเวลาเราทำฟันอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบใจเย็นๆแล้วก็แบบเบามือนิดนึงอะค่ะก็มั่นใจมากขึ้นนะคะมันเหมือนถ้าสมมติว่าเราไปสอบแล้วเราไม่มีอะไรเลยมันก็เหมือนไม่มีอาวุธอยากชวนให้ทุกคนนะคะที่จะเข้าไม่ว่าอาจจะเป็นคณะอื่นที่ไม่ใช่ทันตแพทย์ก็ได้ที่จะเข้าอยู่แถวๆนี้ก็ถ้าสนใจก็มาเรียนที่นี่ได้เพราะว่าเขาเหมือนเขาพร้อมแล้วว่าที่นี่จะต้องแบบใช้อะไรบ้างต้องสอนแบบไหนรู้เทคนิคแล้วอย่างน้อยเราจะได้รู้เทคนิคว่าเออเราควรพูดแบบนี้ตอบแบบนี้กรรมการถึงจะถูกใจค่ะ